สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมทางช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์ม วาไรตี้นะครับ วันนี้รวมมิตรฟาร์ม วาไรตี้ก็ มาท่านผู้ชม มาเที่ยวงานนะครับ งาน
งานยี่สิบห้าปีเพื่อนพึ่งพายามยาก
ถ้าสิบแปดมงกุฎเมื่อไหร่ไม่ต้องเรียกพี่นะพี่ไป
นะครับ ที่สวน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพี่น้อง อยู่ถนนกำแพงเพชรสอง เขตจตุจักรนะครับ ตรงข้ามกับ
เนี่ยครับพี่น้อง
อ่า เจเจมอ หรืออยู่ข้างกับ
บรรยากาศร่มรื่นนะครับ
พิพิธภัณฑ์เด็กนะครับพี่น้อง ท่านใดสนใจก็ มาแวะชมเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ งานจะมีวันที่ สี่ ถึง แปด ธันวาคม นะครับ สี่ถึงแปด ธันวาคมนะครับพี่น้อง เลือกชมสินค้าซื้อสินค้าดูต้นไม้ดู ดอกไม้ได้นะครับ ที่สวนสมเด็จ
ต้นไม้อะไรไม่ทราบนะครับแปลกตาดีนะครับ
พระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ถนนกำแพงเพชรสองนะครับพี่น้อง เชิญดูต้นไม้ และดอกไม้ด้วยบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับ ตอนนี้ผมมาก็เวลาประมาณสักสิบโมงกว่าๆนะครับ คนค่อนข้างจะบางตาตอนนี้นะครับ เราก็เดินชมไปเรื่อยๆนะครับ สินค้าราคาถูกก็มีนะครับ สินค้าคุณภาพนะครับ งานนี้ก็จัดได้ว่าค่อนข้างจะสวยงามนะครับ เราก็จะเดินชมกันเลยนะครับ มีดอกไม้แปลกตาหลายดอกหลายต้นนะครับพี่น้อง สวยงามนะครับ เขาจัดสวนได้สวยนะครับ ผมว่าอยู่ที่ การ บริหารจัดการเขาค่อนข้างจะโอเคนะครับ จัดสวน ปีนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ไปถ่ายทำที่สวนหลวงหรือเปล่า แต่ว่า งานนี้ผมก็ไม่พลาดเหมือนกันนะครับ
นี่นะครับ
ผมก็มาถ่าย
นิทรรศการ เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสองพรรษา เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในนะครับ มีดาวเรืองดอก จะขาวก็ไม่ขาวจะเหลืองก็ไม่เหลืองเหลืองอ่อนๆนะครับพี่น้อง นี่
เราก็ชมดอกไม้ไปก่อนนะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ถึงโซนจัดแสดงสินค้านะครับพี่น้อง นี่ฮะสวยงามมากเลยครับ
นี่ครับ
เราก็มาถึงโซนจัดแสดงสินค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆก่อนนะครับรอบแรกเผื่ออันไหนที่เราสนใจอยากจะซื้อเดี๋ยวเราก็ แวะมาซื้อทีหลังนะครับเดินชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ พอมาถึงโซนสินค้านะครับ คนค่อนข้างจะ มี คนเริ่มหนาตาขึ้นนะครับพี่น้อง คนเริ่มหนาตาขึ้นนะครับ ย้ำนะครับ สี่ถึงแปด ธันวาคมนะครับ ณ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ถนน กำแพงเพชรสองนะครับ งาน ยี่สิบห้า ปีเพื่อนพึ่งพายามยากนะครับพี่น้อง
ถ้าวันไหนหนูไม่หนูส่งไม่ทันหนูจะขอ
อืม
บนบนออก
ลาย
ไม่เราเปิดตู้เนี่ย แบบบาเดียวอะไรอย่างเงี้ยของ
ลายเอง
คือพอทุกคนมาแล้วของหมด ก็จะมีห้ากับห้ากับสาม ข้าวเหนียวหมดด้วย โทษนะมีไม้จิ้มไหม ก็ไม่มีไม้จิ้มแต่ให้ช้อนมาคันหนึ่งช้อนพลาสติก มีก็อยากลองกินก๋วยเตี๋ยวจะลองไหม
สินค้าของเขาก็มีค่อนข้างจะหลากหลายนะครับพี่น้อง ก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็เยอะพอสมควร เราก็เดินชมไปเรื่อยๆนะครับ มีกาชาดอาสาอยู่ในงานด้วยนะครับ เผื่อใครจะเป็นลมเป็นไข้ตัวร้อนอย่างนี้นะครับ มีงานกาชาด เอ้ยมีอาสากาชาดอยู่ในงานด้วยนะครับ ส่วนซ้ายมือนี้นะครับ เป็นแปลงทดลองนะครับ ของสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ นี่ครับ ทุ่งนานะครับ อันนี้นาดำนะครับพี่น้อง นี่ครับ ข้างในนู้นก็จะเป็นพวกผลหมากรากไม้นะครับ นี่ครับ แปลงนาข้าว ข้างหน้าผมข้างในนู้นก็จะเป็นสวนป่าไผ่นะครับ จัดได้สวยงามมากนะครับ แต่ว่าผมไม่ขอเข้าดีกว่า ผมขออยู่แค่บริเวณนี้นะครับ บริเวณงานนะครับ ดอกไม้เยอะนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ ดอกไม้ ครับ เราก็เดินชมต่อไปเรื่อยๆนะครับ
งานแล้วนะคะ อยากจะเที่ยวชมพร้อมกับสะสมเหรียญให้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญค่ะ ท่านสามารถสะสมได้ทั้ง สิบ บูธด้วยกันนะคะ หากว่าท่านเดินเข้ามาผ่านซุ้มประตูด้านหน้าสีส้มนะคะ เดินตรงเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ท่านจะได้พบกับเอ่อ บูธกิจกรรมพร้อมกับบูธประชาสัมพันธ์นะคะอยู่ตรงข้ามบูธประชาสัมพันธ์นี้มีกิจกรรมดูดวงท่านใดที่สนใจดูดวงนะคะหรือว่าอยากจะ
<laughs> น้ำลายไหลเลย
เข้ามาใช้บริการนวดผ่อนคลายคลายเมื่อยสบายๆก็เข้ามาได้ที่โครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์พร้อมที่จะ
เดินไปเรื่อย เอาเหรอ เอาไปซื้อที่ไปเดี๋ยวถือแก้วให้
อัพลงโซเชียลมีเดียนะคะเพื่อที่จะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะท่านอื่นๆค่ะเข้ามาเพื่อสนับสนุนโครงการของเพื่อนพึ่งพานะคะนอกจากนี้ใครที่เดินแล้วรู้สึกเหนื่อยๆรู้สึกเหมือนจะเป็นลมนะคะ <laughs> เรามีทีมแพทย์นะคะมี อาสากาชาดนะคะจะเจออาสากาชาดที่สวมเสื้อกั๊กสีน้ำเงินแล้วก็สวมหมวกสีขาว
ครับ
ท่านเดินกันตลอดทั้งงานเดินแบบในงานครั้งนี้ค่ะให้ทุกท่านได้ทราบนะคะก่อนเข้างานทุกครั้งค่ะผ่านการคัดกรองนะคะในการวัดไข้ ท่านก็สวมหน้ากากอนามัยนะคะ ใช้เจลล้างมือสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ และก็ทีมงานก็ขอความร่วมมือทุกท่านนะคะสวมหน้ากากอนามัยด้วย นะคะ เว้นระยะห่างนะคะเพื่อความปลอดภัยของ
แต่สีดำมาสวย
ได้ด้วยค่ะ
เนาะ เท่าไหร่วะ
มีเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมกับเย็นนี้ค่ะตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะท่านที่ชม มีไลฟ์คอนเสิร์ตออนไลน์นะคะโดยพลาดไม่ได้ทีเดียวนะคะที่ค่ายเพลงเพื่อนพึ่งพาค่ะแบ่งปันความดีอย่างยั่งยืน ครั้งแรกกว่า ยี่สิบ วงดนตรีชั้นนำของประเทศมารวมกันที่นี่นะคะโดยเฉพาะวงดนตรีสุนทราภรณ์นะคะนำโดยดาวเวศศรีใสชวนพรกุลพิชเวชพร้อมคลื่นลูกใหม่สุนทราภรณ์นะคะ เริ่มกันตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะท่านเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เพื่อนพึ่งพา ดอท คอม สแลช ไลฟ์ นะคะ เพื่อนพึ่งพา ดอท คอม สแลช ไลฟ์ ค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะพบกับวงดนตรีเฉลิมราช ดุริยางค์กองทัพบกดุริยางค์กองทัพเรือดุริยางค์กองทัพอากาศนะคะ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ
เออ
ซี ยู Band ค่ะ ด้านความบันเทิงนะคะ
อ๋อมันเป็นชงมาแล้วไง
สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที วงดนตรีสุนทราภรณ์คลื่นลูกใหม่สุนทราภรณ์และจะพบกับน้องอลิสค่ะ The Golden Song และ พักเพลงเอกนะคะ ในช่วง สิบเก้านาฬิกานะคะพบกับจ่อยรวมมิตรนัทมาลิสาบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ ฮาน่าลีวิท
โอ้เนี่ยอันนี้สีแสดมากเลย
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะแอนนัท
ไอ้เพลงพวยนะ
นัชชาภูมิภูมิสิทธิ์นะคะ ส่วน ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ ชิโน่อธิพัฒน์ตั้งกรแอคโชคไทย ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ มิ้นท์ณวินดาแจ็คกี้
มีของอะไรของในหลวงของอะไรเยอะมาก
ชาชลีน โฟกัส กิตติคุณ นี่คือท่านเข้าไปชม ไลฟ์คอนเสิร์ตออนไลน์ ยี่สิบห้า ปีเพื่อนพึ่งพานะคะ โดยเข้าไปชมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เพื่อนพึ่งพา ดอท คอม เพื่อนพึ่งพา ดอท คอม สแลชไลฟ์ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม นี่เราเนาะ เตยไม่ปลูกเนาะ
เออมันเหมือนมันเอาอะไรไปใส่อะ
อืม
ลองลองดู มันคงจะสะดุด
อันนู้นกันนี่พันธุ์เดียวกันเปล่า
เราจะไปประตูเดินเราพอเข้าได้มีรถส่งไปที่ ประตูสาม ประตูสามเหรอ
ร่มรื่นดีเนาะ
ก็ทำกันเยอะ
ฮะ
นี่ทำกันเยอะนี่
เออทุ่งจัง
ฮะ
ใหญ่กว่าเยอะ
เขาเหรอ
อืม
นี่โอ้คัดเงินทุ่มทุ่ม
ไอ้นี่ไอ้ไอ้ต้นนั้นมันชื่ออะไรต้นแผลแผลใบทอง
เมืองกุมาร
เหรอเนาะ
เ
เกาะลอย
โอ้นอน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 
ร่มรื่น รู้สึกจะเดินสนุกกว่าไอ้สวนหลวงนะ สวนหลวงเวียกระเดาแต่ระบาดเจริญ
ของเยอะ ของ
หนึ่งใต้เนาะเนี่ยมันเนาะ
คนก็ทยอยมาเยอะนะ
เออใช่คนทยอยมา
ผมมันไม่ค่อยมีอะไร
แต่ก็ร่มรื่นกว่า เดินไม่ค่อยร้อน
ขึ้นที่ไหนแล้วเราขึ้นที่ห้าแล้วใช่ไหม
ครับสุดท้ายนี้รวมมิตรฟาร์มก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมทางช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ยี่สิบห้า ปี เพื่อนพึ่งพายามยาก สองห้าหกสาม แบ่งปันพอเพียงยั่งยืนนะครับ
สุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ